สหรัฐกระอักแอฟริกา 62 ประเทศฮือเลิกใช้ดอลลาร์ รัสเซียส่อเลิกสัญญาส่งก๊าซผ่านยูเครนจ่อทำโรงงานเยอรมันเจ๊งระนาวจากกรณีที่หลายประเทศเริ่มมีการเทเงินดอลลาร์ออกและหันไปใช้เงินสกุลอื่นหรือเงินสกุลท้องถิ่นแทนในการค้าระหว่างประเทศล่าสุดวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ดร.ประถมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ถึงกรณีดอลลาร์และการซื้อขายก๊าซของชาติยุโรปว่าอนาคตที่มืดมนของเปโตรดอลลาร์ประธานาธิบดีเคนยาคือนายวิลเลียมรูโตได้มีการกล่าวในที่ประชุมเรียกร้องให้กลุ่มประเทศในแอฟริกาทั้งหมดยกเลิกการใช้เงินสกุลดอลลาร์เสียเมื่อต้องค้าขายระหว่างกันผู้นำชาติแอฟริกาจำนวนมากปรบมือให้กับสิ่งที่เขาเสนอกลุ่มประเทศแอฟริกามีทั้งหมด 62 ประเทศมีประชากรรวมทั้งหมด 1.4 พันล้านคนถ้าทุกประเทศเลิกใช้เงินดอลลาร์ที่มีในประเทศเหล่านี้ก็จะมีการไหลกลับไปสู่สหรัฐอเมริกาและทำให้เกิดเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นไปอีกช่วงปลายปีนี้เงินสกุลดอลลาร์จะเซกว่าเดิมหลายเท่าเมื่อประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นสมาชิกบริกกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการเปิดเผยข้อมูลถึงความสุ่มเสี่ยงของชาติยุโรปต่อการพึ่งพาก๊าซของรัสเซียว่าเยอรมนีสุ่มเสี่ยงจะปิดอุตสาหกรรมภายในประเทศสิ้นปีพ.ศ. 2566 นี้รัสเซียและยูเครนจะหมดสัญญาส่งขายก๊าซกันโดยฝ่ายรัสเซียจะเป็นฝ่ายส่งออกก๊าซผ่านมาทางยูเครนซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขายให้ยูเครนด้วยและประเทศอื่นๆกล่าวคือออสเตรเลียสโลวาเกียอิตาลีและฮังการีโดยยูเครนได้ค่าธรรมเนียมผ่านประเทศด้วยแต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันรัสเซียไม่อาจที่จะต่อสัญญาถ้ารัสเซียตัดสินใจไม่ต่อสัญญาโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งในเยอรมนีจะเดี้ยงและอาจจะยุติกิจการลงก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 สำนักข่าว Russia Today และ Military Review ได้รายงานว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้ขออนุญาตซีริล รามาโฟซาประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดบริกส์ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมปีนี้ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กตามรายงานของลูปิยองฉบับภาษาฝรั่งเศสที่อ้างแหล่งข่าวรามาโฟซารู้สึกแปลกใจกับคำขอดังกล่าวจากมาครงและก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแก่ผู้นำฝรั่งเศสแอฟริกาใต้กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการให้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวแก่ผู้นำของประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของบริกส์อย่างไรก็ตามมีรายงานด้วยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียหารือกับประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เพื่อเตรียมพร้อมในเรื่องของการจัดประชุมสุดยอดครั้งต่อไปในรูปแบบรัสเซียและแอฟริกาซึ่งจะจัดขึ้นที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเช่นเดียวกับการประชุมสุดยอดกลุ่มบริกส์ที่จะมีขึ้นและมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมที่เมืองโจฮันเบิร์กในระหว่างการหารือผู้นำของประเทศต่างๆได้มีการแสดงความพร้อมที่จะดำเนินการประสานงานต่อไปในเวทีระดับระหว่างประเทศ